อ่าใหม่วันนี้มาร่วมงานเปิดต้นคริสต์มาสกับ Bulgari เป็นไงบ้าง
ดีใจมาก ๆ ค่ะ ก็ทำงานกับ Bulgari มา นานแล้วค่ะ แล้วก็เห็นเขาเรียกว่าอะไรต้นคริสต์มาสของเขาในหลาย ๆ เวอร์ชันเนาะเวอร์ชันนี้ที่ลานของพารากอนก็เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่รู้สึกว่าทุกคนต้องมาเช็คอินกันค่ะสวยงามมากทำคอนเทนต์กันได้เต็มที่เลยค่ะก็
อ่าฮะ เออ เออ
ถือว่าเป็นเทศกาลเฉลิมฉลองแห่งความสุขนะคะ ก็มากันได้เยอะ ๆ ค่ะ ที่
เนาะ
ต้นไม้เอ๊ยเขาเรียกว่าอะไรต้นคริสต์มาสต้นนี้ของ Bulgari ค่ะ
อ่ามันดูว้าวซ่าต่างจากครั้งอื่นยังไงบ้างอันนี้มันมีวิบวิบวับวับ
ครั้ง หมายว่ามันทุกครั้งการดีไซน์จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นอีกดีไซน์หนึ่งที่สวยงามมากค่ะ
อันนี้เขาดูแบบเรียบหรูนะ
เออใช่ปีนี้เรียบหรูนะ ปีที่แล้วจะเป็นเป็นเอ่อจะเป็นปีกเป็นน้องงูนะคะ แต่ว่าปีนี้ก็จะมาเป็นในรูปแบบของแบบ
อ่า
traditional หน่อยเป็นต้นคริสต์มาสจริง ๆ เลยค่ะ ก็
อืม
สำหรับคนที่มาทำคอนเทนต์นะมาได้เลยค่ะ ต้นของ Bulgari ที่ลานพารากอนนะคะ
อ่าเราจะได้เห็นคอนเทนต์ของดาวิกาบ้างไหมคะ
เออใช่
คริสต์มาสใช่ไหมคะ
ใช่
แน่นอนค่ะ
เออ
แน่นอน เพราะว่าจะมีรูปลงแน่นอนค่ะ
เออรูปลงคนเดียวหรือเปล่าคะ
เออ อุ๊ย
จ๋า
รูปลงกี่คนคะคนเดียวหรือว่าเอ๊ยยังไง
น่าจะคนเดียวนะคะ เพราะว่า
เออ
ชวนลุงแล้ว แล้วลุงบอกว่าพักแล้วไม่ทำไม่
ไม่มา <laughs> ไม่ทำ
เออ
ไม่ถ่ายรูปด้วยแล้ว
คอนเทนต์
เห็นตั้งแต่ฮาโลวีน
ค่ะฮาโลวีนพี่เต๋อก็ไม่ไม่ถ่ายแล้วค่ะหลังๆ
เออ
ถ้าทุกคนเห็นจะเป็นแค่ผ้าคลุมแล้วใส่แว่นดำ
เออ
very simple แล้วค่ะตอนนี้ใช่
เออ
แต่ว่าหนูก็เป็นคนหนึ่งที่แบบยังชอบทำคอนเทนต์อยู่ค่ะ
เออเอาใหม่ฝากคนเชิญชวนมาเที่ยวงานเปิดดูต้นคริสต์มาสกันหน่อย
ได้ค่ะ ก็มาเที่ยวงานกันเยอะ ๆ นะคะ
ตรงกลางลูกอาจจะ
อ๋อตรงกลาง มาเที่ยวงานนี้กันเยอะๆนะคะ แล้วก็มาถ่ายรูปคอนเทนต์กับต้นคริสต์มาสของ Bulgari ได้ที่ลานพารากอนค่ะ มากันเยอะๆค่ะฝากด้วยค่ะ
ครับอ่ะ ละครบ้างเมื่อวันก่อนเปิดตัวเนาะเขาแบบว่าเวอร์เกิน
เลิศว้าวเออ
ดาวีมาแล้วเขาบอกงี
ดาวิส้วยจึ้ง comeback แล้วเออ
ขอบคุณมากค่ะก็เอาจริงๆ ใหม่ไม่รู้นะคะว่าจะมีการ spoil เมื่อวานใหม่ไม่รู้เลย แล้วใหม่ก็ยังไม่เคยเห็น เอ่อตัว teaser ด้วยค่ะ
อืม
ก็ไม่เห็นพร้อมกับทุกคนแล้วก็เซอร์ไพรส์มากๆ ไม่คิดว่าทางช่องวันจะปล่อยเร็วขนาดนี้ เพราะว่าเรามีคิวจะปล่อย teaser กันปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอันนี้เขาหยอดมานิดเดียวเป็นน้ำจิ้มเท่านั้น
เออ
เป็นอะไรที่เราไปถ่ายถ่ายกันมาค่ะ ไปถ่าย teaser กันมาคือของใหม่เนี่ยยังไม่เปิดกล้อง
อืม
ดีใจมากที่ทุกคนได้เห็น เพราะว่าเป็นเรื่องราวที่ใหม่รู้สึก เขาเรียกว่าเป็นเกียรติที่ได้ถ่ายทอดตำนานเนี้ยค่ะก็ดีใจมากๆค่ะ
อืม
แม่อยู่อ่ะ
บอกชื่อได้แล้วเหรอคะ
บอกได้แล้ว
เออ
ได้แล้วเลยเหรอคะ
จริงๆชื่อยังไม่ออกไงแต่ว่านี่ช่อง
พูดแล้วเลย
ช่องบอกเราก็บอกใหม่เอาเลยเริ่ม
ได้เหรอคะ
เออนักข่าวใส่แว่น
รับผิดชอบรับผิดชอบเองเอ
เออ
อ เอาแล้วเอาแล้ว
ค่ะก็
เออแต่เรียกว่าเป็นโปรเจกต์ที่แบบทุกคนรอคอย
พูดได้จริง ๆ ใช่ไหมคะ
เออหนูยังไม่พูดละกันหนูยังไม่พูดชื่อชื่อชื่อเรื่อง
อ๋อค่ะก็ค่ะ
เออ
ก็เป็นตำนานหนึ่งที่ที่เอ่อเขาเรียกว่าแบบ มีอยู่จริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถ่ายทอดในอีกมุมหนึ่งก็เป็นผ่านทางของมุมมองของผู้หญิง
เออ
แล้วก็มีอะไรที่เป็นอย่างที่เห็นกันใน ในตัวอย่างก็จะมีท่าพับเป็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่านี้ก็เป็นท่าที่ เป็น concern มาตั้งแต่แรกเลยสำหรับผู้จัด ว่าใหม่ทำได้ไหม
เออ
เออ
ใหม่ก็รีบส่งกลับไปเลยว่าทำได้ค่ะ <laughs>
ได้ได้ค่ะ
ฝึกไหมต้อง
ซึ่งจริงท่า
ใหม่ทำได
ฝึกไหมต้องฝึกไหม
ท่ามันค่อน้ข้างยากเนาะกับการต้องเก็บทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ จริงๆ ถ้าคนเล่นโยคะจะเป็นท่านี้อยู่แล้ว ซึ่งใหม่ก็เล่นโยคะมานานนะคะ ใหม่ก็พอจะทำได้ คือตอนที่พี่เอ่อทางช่องถามถามพี่ก้าวมาค่ะ ใหม่ก็แบบ ขอขอแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยตอบ ใหม่ก็ลงไปทำกับพื้นแล้วใหม่ก็อ๋อโอเคทำได้แล้วก็บอกว่าโอเคได้ค่ะ
เออ เออแล้วหลายคนเออหลายคนรู้สึกว่ามันแบบโอ้โหมันดูแบบสวยแต่ว่าแบบยาก
พร้อมค่ะ พร้อม
จัดระเบียบ
ปวดหลังมากทุกคน
เออ เออ
ปวดหลังมาก
ปวดหลังมาก
อืม
ๆ เอาจริงๆพับเป็ดกันปกติเขาไม่น่าจะไม่กี่นาทีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่ใหม่อะ
อืม
เออ
ทำอยู่ครึ่งวันนะคะ
<chuckles>
เพราะที่กับ
กับ
teaser อะค่ะ
กับซีนนั้นน่ะเหรอ
ใช่ค่ะ ใหม่ทำอยู่ครึ่งวันนะคะใหม่เอาแผ่นแผ่นร้อนนะคะมาแปะอยู่ที่หลังเพราะว่าแบบ
อ่า
มันมันปวดหลังไปเลยอะค่ะ
เออ
เข้าใจความยากลำบากมากเลยค่ะ
ซึ่งหลายคนก็คือตั้งตารอนะแค่เห็นนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยเออ
เฮ้ยดีใจมากค่ะอยากให้ทุกคนตั้งตารอเพราะว่าก็เป็น cast ที่ใหม่ไม่เคยร่วมงานด้วยค่ะ ก็อย่างแบบ
อืม
พี่ฟิล์ม
อืม
พี่ตุ้ยแล้วก็อีกหลาย
อืม
ๆ ท่านมากที่ยังเป็นเซอร์ไพรส์ในในละครเรื่องนี้อะค่ะ มันมีอีกหลายคนมากๆแล้วก็เป็นเรื่องราวที่แบบ ทุกคนน่าจะชอบค่ะใหม่ยังชอบเลย
เออเนี่ยแล้วตอนนี้มันเปิดกล้องอะไรแล้วหรือยัง
เออ
เปิดปีหน้าค่ะ เปิดปีหน้าเดี๋ยวใหม่
อ่าก็คืออันนี้เป็นแค่ถ่าย teaser
ใช่ค่ะใหม่ใหม่แวะไปถ่ายหนังก่อนเรื่องหนึ่งแล้วค่อยมาถ่ายเรื่องนี้
เออ
เออ
ลดนะ
มีความมี
ใช่ค่ะ
เออ
ความแวะก่อนเนาะเออ
โอ้ใช่ค่ะเพราะว่ารู้สึกอยากทำโปรเจกต์ทีละโปรเจกต์ไม่อยากถ่ายพร้อมกันเลยค่ะก็เลยเดี๋ยวถ่ายหนังก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเริ่มโปรเจกต์นี้
เออ ละครอืมก็ฝากฝากแฟนๆเนาะให้ทุกคนเออ
ค่ะ ขอฝากด้วยนะคะ ถ้าใครเห็น teaser แล้วชอบก็ส่งคอมเมนต์มาได้นะคะ ดีใจมากค่ะ ทุกครั้งที่อ่านก็ตื่นเต้นแล้วก็อยากจะเปิดกล้องเร็วๆอยากให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ
เออไปฝากวัน
ไปที่ละครชีวิตบ้างดีกว่าค่ะเออ
ละครชีวิตเออ
เมาดีเมาใจเขาบอกว่าหวานเกิน
เออ
อืมงงมากทำไมทะเลหวานขนาดนั้น
เออเออหมายถึงคู่เราหมายถึงคู่เราใช่ไหมหรือหมายถึงคู่อื่น <chuckles>
เออ
คู่ลิลลี่กับพี่ชินไง
คู่เรานั่นแหละ
เออ
โหทำไมหวานขนาดนั้น
เออแต่ก็แต่คู่เรามีโดรนนะมีบินโดรนนะ
Presentation มันมันแต่งหรือเปล่า
เออ
งงมากเลย ใช่ค่ะมันมันเป็นแพ็กเกจที่ที่โรงแรมเขาสาเราเราสามารถจองที่โรงแรมได้ค่ะเขามีตากล้องประจำโรงแรม
เออ อืมอืม เออ
ใช่
แล้วภาพเออ
แต่ซีนนั้น แต่ซีนนั้นเหมือนคุกเข่าขอแต่งอยู่นะ
เหมือนมากเลยทุกคน
เออ
เหมือนมากๆเลยค่ะ แต่ไม่มี
เพราะว่าเพื่อนแซวเต็มไปหมดเลย
แล้วแล้วกลัวกลัวเขาคุกเข่าไหมจังหวะนั้น
รู้อยู่แล้วว่าคุกไม่ได้
ไม่ครบเออ
คุกไม่ได้ คุกไม่ได้จริงๆปวดเข่าอยู่คุกไม่
หรือพี่ก้าวรออยู่ ข้าง
เออ
ลงค่ะ
เออ
พี่ก้าววิ่งมาจากประเทศไทย
พี่ก้าววิ่งมาอ๋อพี่ก้าวไม่ได้ไปด้วยเหรอ
<laughs> มาเตะเหรอเตะเหรอ
ขา
ตัด
ตัดขา
วิ่งมาตัดขา
เตะตัดขาเลยวิ่งมาจากประเทศไทยถ้าคุกอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออแต่หลายๆคนก็ดูจะเชียร์แบบมิวสุประสิทธิ์เองก็บอกว่าแบบเออเกือบแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
ทุกคนเชียร์หมดเจพิพัฒน์ด้วยเออ
เอาจริงๆละเพื่อนเชียร์เราเราก็เชียร์เพื่อนเหมือนกันนะ
อ่า
เออ อ
เชียร์ ใคร
Come on เพื่อนๆมันถึงวัยของพวกเราแล้ว
เออ
แต่งกันเลยทุกคน
เออ
แต่งเดี๋ยวนี้
เชียร์คนไหนเชียร์คนไหนต้องระบุด้วย
ทุกคนเลย
เออ
เออ
เพื่อนหนูทุกคนคือมันอยู่ในวัยที่แบบ ถ้าใครพร้อมก็เขาร้องเพลงดังเหมือนกันนะคะ
อ่ะ
ถ้าใครที่แบบพร้อมก็สามสิบแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าถ้าถ้าเพื่อนคนไหนที่มีความรักที่มั่นคงอะไรเงี้ยใหม่ก็จะแบบเชียร์นะ เราเชียร์ support
อืม
แล้วเราล่ะคะพร้อมหรือยัง
สักพักเลยค่ะเอาจริงๆพร้อมตั้งแต่แบบเลขเลขสองแบบยี่สิบกว่าๆก็พร้อมแล้วค่ะแต่ยังไม่ถึงเวลาค่ะ
เออ
พี่เต๋อเองเขามีปล่อย teaser บ้างไหมคะว่าเขาจะคุกเข่าเมื่อไหร่ พี่เต๋อปล่อย teaser เกิน
เออ
จากที่เราแบบว่าแท็กบอกเขาอะไรอย่างเงี้ย
เกินเกิน เออ
ยังเลยค่ะ ยังเลยค่ะ ยังยัง
แต่หลายคนบอกวันนั้นกระเป๋าพี่เต๋อดูตุงๆ
ฮะ
เหมือนมีแหวนหรือเปล่า
อุ๊ย
ใช่กระเป๋า
โอ๊ย
กระเป๋ากางเกงหรือบอ
ตุงๆปะ มีแหวน
หรือมีอะไรแบบที่เราไม่เห็น
เออ
ที่เราไม่เห็นในคลิปหรือเปล่า
เอ๋
เอ๊ะไม่มีจริงๆทุกคนไม่มีเลย
เออ
เป็นถ่ายรูปทำคอนเทนต์เฉยๆค่ะทำคอนเทนต์เอาจริงๆทุกอย่างที่ทำในในคลิปนั้นนะคะตากล้องเป็นคนบีบหมดเลย
เออ
โอเค
ใช่
จังหวะที่เดินเข้ามากอดก็บีบ
มัน ใช่เพราะว่าตากล้องอ่ะอืมเหมือนเขาถ่ายให้ทุกคู่ที่ไปโรงแรมเนี้ย
อ๋อ
ดังนั้นเขาจะรู้หมดเลยว่าเออ can you
ต้องมุมไหน
can you หมุนตัวผู้หญิงวิ่งเข้าหากันเดินหากล้องอะไรเงี้ยคือเขา very professional ค่ะ เราก็แค่ทำตาม
ไม่ใช่พี่เต๋อบีฟใช่ไหมคะ
อืม
no
เออ
พี่เต๋อพี่เต๋อไม่ค่ะ ไม่บีบแต่เราก็ทำตามที่ตากล้องบอกค่ะ
ก็แปลว่าไม่ได้ถ่ายไว้ก่อนแต่ว่าค่อยบอกทีหลังใช่ไหมคะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มี
เออ
พี่ถ้าหนูมีนะหนูตะโกนเลยหนูไม่มาบอกทีหลัง
อา
ไม่แต่ว่าคอนเทนต์มันขนาดนี้แล้วถ้าจริง
เออ
ๆ มันจะต้องยิ่งใหญ่ขนาดไหนอะ
ขนาดไหนอะพี่ใหม่
น้อยเลย
ไม่เพราะหลายคนคาดหวังแล้วนะเพราะว่าดาวิสายคอนเทนต์นะ
เออเพราะคอนเทนต์อะไรอย่างอยู่
อย่าคาดหวังเลยค่ะทุกคน
เออ เออ
อย่าคาดหวังเลยค่ะ โอ้โหน่าคาดหวังมาก
คาดหวังนะคะ
หน้าเหมือนเราพาดหัว
ยังยังแต่ถ้ามีข่าวดีบอกแน่นอนทุกคนแต่ว่ายัง
เออ
อีกนานเลยอีกนานเลย
เออ
รอเพื่อนๆเราไปก่อน
เอ
โอเค
อ จริงเราจริงเราดีใจไหม
รอเพื่อน
พอแบบมันแค่มีรูปประมาณนี้ออกมา คนก็เชียร์ให้แต่งได้แล้ว อะไรอย่างเงี้ย
ดีใจนะคะ คือใหม่แบบใหม่รู้สึกว่าการที่คนสองคนคบกันแล้วแบบมีหลาย ๆ คนเห็นด้วยแล้วผู้ใหญ่ก็แบบ support อย่างเงี้ยเราก็แบบเออดีใจอะค่ะ ดีดีดีแต่ว่ายังไม่ถึงเวลาเราแป๊บนึง
เออรอแป๊บหนึ่งนี่แป๊บนานไหมคะ
แป๊บแบบนานเลยค่ะนานเลยค่ะ
แป๊บยาวนะ
มีมีโปรเจกต์ที่ต้องทำกันอีกทั้งคู่เยอะมากเลยค่ะ
อา
ใช่หลายอันเลย ช่องวันก็น่าจะรู้
อุ๊ย
เพราะว่า
แล้วช่องวันถาม
รีบรีบแต่งไม่ได้
เออ
เดี๋ยวไม่มีใครเล่นละครให้นะคะ
ว้า
เอออ่ะถูกต้องอ่ะถูกต้องเออเห็นไหมล่ะเรื่องจริงอ่ะงั้นแป๊บไปเลยนะคะเออ
ย เอองั้นยังไม่ให้แต่งช่องวันแล้วเอาแล้วไม่ให้แต่งแล้ว
ยัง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 
เบรกไว้ก่อนไม่เกี่ยวกับช่องวันนะเบรกนะ
ยังยังยังใช่ได้พี พี ที วี ก็ได้นะคะ
ว้า อยู่แล้ว <laughs>
ได้เลยทุกช่องค่ะเป็นอิสระ
อย่างอย่างด้วยความที่เราสวยขนาดเนี้ยเราสร้างความมั่นใจเขายังไงว่าแบบอาจจะแบบไม่อยากยังไม่แต่งไงเออได้สร้างความมั่นใจเขายังไงไหมว่าแบบรัก
ทำไมพี่มีคนเดียวฝั่งเนี้ย
คนเดียวเพราะว่า
เขาไม่มีพวกค่ะเขาไม่
ไม่มีพวก
เขาไม่มี
คือตอนเนี้ย
พวกเราไม่ท้องพวกเราไม่
พวก
หนูงงมากทำไมพี่อยู่
ถูกกัน
เรา
คนเดียวฝั่งนี้
เราทุกคนหนีเขาค่ะใหม่
เอาไป
เกิดอะไร
เขาไม่เลิศ
ไม่มี หยอก
<laughs> แกเลือกฝั่งเลย แกเลือกฝั่งเลย
แล้วมาเร็วมาตอบแล้ว
เอ
กลับมาตอบแล้ว
ควรตอบฝั่งนี้ไหมคะ
ตอบตอบ
อ่าควรได้ตอบได้เออ
อ๋อ อ่ะพี่ถามว่าอะไรนะคะ
เอาลืมแล้ว
ว้า
เราสร้างความให้ความมั่นใจเขายังไงบ้างหมายถึงว่าแบบด้วยความที่แบบเรายังไม่ยังยังไม่แต่งอะไรอย่างเงี้ย
ไม่อะไม่ไม่เอาแย่อะไรนะ
สร้างความมั่นใจยังไงบ้างให้เขาอะไรอย่างเงี้ยเร็วๆเอาไปเลิศ
โซช็อตอีพี่ออฟอ่ะเออตอบได้เออ
เออ
ก็ก็ก็สร้างความมั่นใจว่า
<chuckles>
ที่ไม่แต่งกันเหรอคะ
เออ
ไม่คือเราก็เราคือเราต่างคนต่างมั่นใจอยู่แล้วอะค่ะ
อืม
ใช่รอแค่เวลาที่มันใช่
เออ
แค่นั้นเลย
เออ
เอ
เออ <laughs> ก็คือ
มาขอถาม
ไป
ว่ายังไงในอนาคตต้องต้องเป็นต้องเป็นพี่เต๋อเท่านั้นสำหรับพี่เต๋อก็ต้องเป็นใหม่เท่านั้นอย่างนี้ถูกไหม
เออ
ใช่ค่ะณตอนนี้ต้องเป็นอย่างนั้นค่ะ
เออ เออ
เก่งได้ละ
อ่ะ
มาขอถามเรื่องวันเกิดแม่
อ๋อ
เออ
ที่เหมาลิเก
โอ๊ยสนุกมากวันนั้นอะค่ะใหม่เห็นแม่ใหม่มีความสุขแล้วใหม่ก็มีความสุขที่สุดในโลกเลยอะคือเขาแบบเขาชอบคณะลิเกเนี้ยมานานมากตั้งแต่ใหม่แบบ อายุสามขวบอะค่ะ แล้วพอวันหนึ่งอ่าเราเราพอที่จะ support แล้วก็สามารถ จัดงานวันเกิดให้คุณแม่ได้อะไรเงี้ยใหม่ก็เลยแบบจัดใหญ่จัดเต็มให้คุณแม่เลยค่ะก็เอาจ้างคณะลิเกที่คุณแม่ชอบตอน ที่ดูแต่สมัยก่อนๆอะไรเงี้ยค่ะก็จ้างมาให้เล่นที่บ้านค่ะก็
คิวแน่นมากนะ
เออใช่พี่พี่รู้ใช่ไหมคณะเนี้ยดังมากเลยค่ะก็รู้สึกดีใจมากที่มาเล่นให้ด้วยแล้วก็มาเล่นให้ที่บ้านค่ะใหม่ก็ตั้งโรงลิเกในบ้านเลยอะค่ะ
จองนาน
บอกว่าดิวดิวไว้ตั้ง หลายเดือน
เจ็ด เจ็ดเดือน
อืม
เจ็ดเดือนใช่ค่ะ
คือคิวเขาแน่นอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าโอ้โฮหมายหมายว่าเป็นหนึ่งในคณะลิเกที่แบบเป็นเป็น top ของประเทศไทยอะค่ะดังนั้นแบบเขาคิวเยอะมากค่ะแล้วใหม่ก็เวลาติดต่อไปเราก็ติดต่อว่ามาเล่นงานวันเกิดคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่รู้ว่าจะต้องติดต่อยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ผลสุดท้ายก็ สำเร็จแล้วก็ที่สำคัญคือเก็บความลับได้นี่เป็นอะไรที่ยากมาก
อืม
เออ
ใช่เพราะว่าแบบ คุณแม่ก่อนหน้าจะเป็นก่อนหน้าที่จะวันเกิดอะค่ะ คือคุณแม่เขายังไปดูอยู่เลยอะยังนั่งรถไปต่างจังหวัดเพื่อไปดูอยู่เลยอะค่ะใช่ใหม่ก็แบบไม่ต้องไปดูหรอกไม่ต้องไปดู
เออ เออ
ทำเนียนทำเนียน
เพราะว่าเขาจะเขาจะมาบ้านเราอยู่แล้วไงบอกไม่ต้องไปดูหรอกแม่เดินทางไกลอันตรายแม่บอกแม่จะไปแม่ชอบใหม่ก็อาโอเคโอ้แต่ แม่ใหม่อะ ติ๊บหนักมากเลยอะ
เออเขาต้องมีแบบเป็นแม่ยกอะไรอย่างงี้เนาะ
ใหม่ตกใจมากใหม่ไม่อยากให้แม่ไปดูแล้วเลย
<laughs>
ติ๊บติ๊บหนักมากทุกคนแบบ พอเขาเริ่มแบบเริ่มลิเกแบบเหมือนเหมือนระนาดดังอะไรเงี้ย
เออ
แม่หนูเหมือนอยู่ไม่นิ่งแล้วอะคือ
เงินมา
วิ่งไป
<laughs>
เอ ที เอ็ม อะ
เออ
แบบใหม่รู้แล้วสายเปย์เขาเป็นอย่างนี้นี่เอง
เออ
วันวันนั้นเปย์ไปสามหมื่น
โอ้
สามหมื่นสามหมื่น
เออ
แค่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะคะ
เออ
หนูแบบแม่ หม่ามี้
เออหลัง
รีบกลับเลยค่ะ
เออ
เออ
เพราะอะไร
หลังหลังจากนี้ต้องเบรกมามีไหมเดี๋ยวกลัวไปหลงพระเอกลิเกได้ทำไงเนี่ยฮะ
<chuckles>
โอ้โฮจริงๆถามว่าหลงไหมน่าจะหลงมาตั้งแต่ใหม่เด็กๆแล้วนะเพราะว่าดูมาจนใหม่อายุสามสิบปีอะ
เออ เออ โอ๊ย
ก็ดูมาตั้งแต่ใหม่สามขวบอย่างเงี้ยก็คือแบบ แต่ความสุขของเขาอะค่ะเขาจะทำอะไรให้เขาทำเถอะเพราะว่าเขาก็อายุเยอะแล้ว เราก็ support คุณแม่เต็มที่
เออ
อย่างอย่างแม่ได้
เราก็กดเงินให้เผื่อด้วย
เออเดี๋ยวเอ่
โอ้ใช
เผื่อไปทิปด้วย
อวันนั้นครึ่งชั่วโมงสามหมื่นใช่ไหมถ้าปล่อยเป็นชั่วโมงนี่สามแสน <laughs> เออ
จริงๆ <chuckles> จริงๆแม่มีความสุขมากดีใจมากค่ะดีใจมาก
เอ อ
คุณแม่เขาบอกอะไรกับเราบ้างว่าทำให้เขาขนาดนี้อะไรเงี้ยเขาบอกอะไรกับเรา
อืมเขาก็โอ้โฮเขาบอกรักหนูแล้วเขาก็ แล้วเขาก็แบบเออเขารักหนูอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ รู้สึกว่าจะโทรไปอวดที่บ้านเกิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
โทรไปอวดญาติๆแบบเธอนี่อย่างงี้ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออเห็นแม่ดีใจแบบกรี๊ดออกมาก็ดีใหม่ดีใจมากๆค่ะ
เออ อ่า
นานๆนานๆแม่จะออกสื่อเป็นทางการเนาะแต่งเต็มสวย
โอ้โฮเขาไม่ยอมออกสื่อเลยค่ะเขาไม่ยอมออกสื่อใดๆเลยแล้ววันนั้นคือเป็นวันที่แบบใหม่จ้างช่างให้ใหม่ซื้อชุดให้แล้วก็ใหม่แบบให้คนมาเก็บไซซ์อะไรคือแบบทำให้คุณแม่หมดเลยอะค่ะให้เขาสวย
ๆต้องให้ออกแล้วแหละพร้อมออก
ที่สุด คือให้เขาสวยที่สุดเพราะว่าคนที่เขาแบบชื่นชม จะมาเซอร์ไพรส์วันเกิดเขา
ก็สวยจริงๆเอ
โอเคเรียบร้อยครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
อค่ะ